ต้นหน้าบ้านค่ะ มื้อนี้สิมาตัดเอาไปเฮ็ดโทนเนอร์เนาะค่ะ กับสิลองเฮ็ดน้ำมันดอกกุหลาบไป พู้นน่ะ จริงๆอยากได้ดอกกุหลาบพันธุ์ใหญ่แต่มันเป็นของเพื่อนบ้านเนาะค่ะ บอกว่ากุหลาบยิ่งกลิ่นหอมเด้อค่ะ คุณภาพดี อันนี้กุหลาบหนูบ่ค่อยมีกลิ่นเนาะค่ะ บ่ค่อยมีกลิ่น แต่ว่ามันเป็นต้นอยู่หน้าบ้าน เป็นต้นที่ เฮามั่นใจว่าบ่มีสารเคมีอะค่ะ เพราะว่าคันซื้อเอากุหลาบซื้อที่เฮาซื้อนำร้านเนาะค่ะ มาเฮ็ดมันสิมี สารเคมีหลาย ก็เลยสิลองเอากุหลาบที่เฮาปลูกไว้นี่แหละค่ะเฮ็ด มาค่ะ พาไปเก็บกุหลาบกัน คันบ่เฮ็ดอิหยังเลยปล่อยถิ้มไว้มันก็แก่ถิ้มซื่อๆ ข้อยตีกับพ่อใหญ่ดู๋เลาตัดถิ้มยามมันแก่ข้อยเสียดาย ไปค่ะบัดนี้ เอาไปล้างกัน
ผลงานทั้งหมดค่ะ เต็มซิงค์เลย ล้างค่ะบัดนี้
นี่ค่ะ ส่วนที่สิเอาไปเฮ็ดน้ำมันเนาะค่ะ น้ำมันดอกกุหลาบ กับในส่วนที่เหลือ ก็คือ คำนวณเบิ่งแล้วโหลใส่นี่ บ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าส่วนที่เหลือนี่สิมาเด็ดทีหลังแล้วล้างทีหลัง สิเอาส่วนนี้ไปตากก่อนค่ะ เอาไปบ่แม่นตาก เอาไปผึ่งให้แห้งให้สะเด็ดน้ำ แล้วจั่งสิเอามาใส่น้ำมัน เพราะว่าการเฮ็ดน้ำมันดอกกุหลาบนี่ ก็คืออ่านเบิ่งแล้วว่า เขาบอกว่าสามารถเติมกลีบกุหลาบลงไปเรื่อยๆได้ คันกุหลาบเฮายุบเนาะค่ะ ก็อันนี้เอาไว้สำรองค่ะ จะมาล้างทีหลัง เดี๋ยวเอาส่วนนี้ไปตากก่อนเด้อค่ะ นี่ค่ะ ผึ่งไว้แล้ว จริงๆ ผึ่งแค่ให้มันสะเด็ดน้ำอะค่ะ มันสิมีกลิ่นหอมอ่อนๆเนาะค่ะ อ่อนบางมาก แต่ว่าคือที่บอกล่ะค่ะ เขาบอกว่า กุหลาบที่มีกลิ่นหอมยิ่งดี แต่ว่าต้องมั่นใจว่าบ่มีสารเคมีเนาะค่ะ ล้างให้สะอาด อันนี้ก็คือบ่มีสารเคมี 100% ค่ะ เพราะว่า อยู่บ้านบ่เคย ฉีดสารอิหยังทั้งสิ้นบ่เคย <laughs> ใส่ฮอดปุ๋ยอีกต่างหาก เพราะว่า เป็นต้นกุหลาบเก่าที่เจ้าของเก่าเขาเจ้า ปลูกไว้เนาะค่ะพอมาซื้อแล้วมันก็อยู่หน้าบ้านเลย ออกดอกดกทุกปีค่ะปีนี้ก็เลยคิดว่าเอามาเฮ็ด ลองเฮ็ดโทนเนอร์กับ น้ำมันดอกกุหลาบเบิ่ง นี่ค่ะ ที่จริงเอาตั้งใส่แบบนี้สิดีกว่าเพราะว่ามันมีน้ำไหลออกแต่ว่าอันนี้ก็ซุ่มนี้ก็เอาข้างหน้ามันล่ะค่ะ เดี๋ยวตากให้มันสะเด็ดจักหน่อยเนาะค่ะสิพามาเบิ่ง เฮ็ดโทนเนอร์กับน้ำมัน <laughs> สิมาเลือกเอา เดี๋ยวไปล้างส่วนที่เหลือไว้ก่อนค่ะ ไว้ถ้าสำรองสำหรับเฮ็ดน้ำมันต่อ สวัสดีค่ะวันนี้มาเนาะค่ะมาเฮ็ดสิพา มาเฮ็ดโทนเนอร์ดอกกุหลาบกับ น้ำมันดอกกุหลาบ <laughs> ข่อยมักลองข่อยเป็นสาวคอสเมติก <laughs> คันคนแชร์อิหยังมานี่ข่อยเฮ็ดหมดเด้อพี่น้องอย่าว่าธรรมดา ปกติข่อยก็บ่ฮู้ล่ะว่าคันหมู่เจ้าอ่านอิหยังนี่หมู่เจ้าเฮ็ดบ่แต่ข่อยนี่เฮ็ด แล้วก็ลองหน้าข่อยพังหลายรอบแล้วย้อนข่อยลองนี่ล่ะมื้อนี้สิพามาลองเฮ็ด โทนเนอร์ดอกกุหลาบกับน้ำมันดอกกุหลาบก็คือเห็นล่ะค่ะดอกกุหลาบ ข่อยเก็บมาหลาย ล้างแล้ว พี่ หลายค่ะหลาย สิให้เบิ่ง นี่กลีบกุหลาบ ข่อยนั่งเด็ดนั่งล้าง เนาะค่ะ หลายค่ะคือล้างแล้วก็ ให้มันสะเด็ดน้ำค่ะตากไว้จักหน่อยให้มันสะเด็ดน้ำแต่ว่าบ่แม่นตากแห้งเนาะค่ะ แล้วก็สิมี สำหรับเฮ็ดโทนเนอร์เด้อค่ะ น้ำเปล่าน้ำกินผู้ใดสิใส่น้ำ อิหยังล่ะน้ำแร่แล้วแต่หมู่เจ้า <laughs> คุณภาพแล้วแต่หมู่เจ้าแล้วก็น้ำมันสำหรับเฮ็ดน้ำมันดอกกุหลาบกับน้ำมันนี่ของข่อยสิเป็นน้ำมันพิเศษนิดนึง <laughs> ที่มาที่ไปของน้ำมันข่อยสิเว้าให้ฟังแต่ว่าข่อยสิบอกว่าผู้ใดมี ใส่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเฮ็ดก็ได้ไว้ทาตัวเนาะค่ะอันนั้นหอมคือกันแล้วก็น้ำมันมะกอกแล้วแต่ไผมีแต่น้ำมันตัวนี้ข่อยพิเศษจั่งใดข่อยสิเว้าให้ฟัง ปีก่อนเนาะค่ะ ไปเฮ็ดอัน น้ำมันจากเม็ดกุหลาบป่านำเพิ่นนะคะ ข่อยเฮ็ดไว้หลายหลายข่อยซื้อโหลซื้อขวดอิหยังมานี่จนพ่อใหญ่ว่าจะสิซื้อไปอิหยังกะด้อกะเดี้ยแท้ เฮ็ดนี่ใช้ความพยายามมากเด้อค่ะเพราะว่า เม็ดกุหลาบมันเม็ดน้อยๆแล้วก็มาผ่ามาล้าง ล้างแล้วก็ แข็ง ผู้ลางคนก็ปั่นผู้ลางคนก็ตำ <laughs> ให้เม็ดมันแตก แล้วก็เอาไปเคี่ยวกับน้ำมันแล้วแต่เราสิใส่น้ำมันอิหยัง น้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะกอกก็ได้คือเพิ่นว่าล่ะค่ะ บัดนี้ก็ น้ำมันอาร์แกน คนว่าดี ข่อยก็ เอามาลองหมดทุกน้ำมัน น้ำมันโจโจ โจโจบาอิหยังข่อยเอามาเฮ็ดหมด วันนี้คือบอกข่อยเป็นคนมักลองข่อยเฮ็ดแล้วข่อยก็ เอามาทาหน้าบัดเนี่ย จริงๆแล้ว ควรสิทาโตเนาะค่ะข่อยเอามาทาหน้า มันเลยแพ้ข่อยเป็นคนจริงๆจริงบางคนอาจสิบ่แพ้ก็ใช้ได้เนาะค่ะผู้ลางคนเพิ่นบ่เป็นคนบ่แพ้ง่ายก็ใช้ได้แต่ว่า ผิวข่อยนี่ข่อยเป็นคนแพ้ง่ายมากข่อยเป็นคนแพ้ง่ายเพราะว่าเลือดข่อยบ่ดี เลือดข่อยบ่ดีข่อยถึงเป็นคนที่ระวังในการใส่เครื่องสำอางแต่ว่าข่อยก็ลองข่อยลองทุกยี่ห้อทุกสิ่งอย่างเครื่องสำอางไผว่าดีข่อยลองหมดตัวใดแพ้ตัวใดบ่แพ้ข่อยสิฮู้หมด แต่ว่าคันข่อยใส่อิหยังได้นี่ คนอาจจะบ่แพ้เพราะข่อยเป็นคนแพ้ง่ายน้ำเหลืองข่อยบ่ดี น้ำเหลืองข่อยบ่ดีข่อยแพ้ข่อยเลยเซาหยุดโครงการ น้ำมันเม็ดกุหลาบไว้ผู้ลางคนเขาเจ้าเฮ็ด ว่าใช้ดีเขาเจ้าก็เฮ็ดไว้ใช้เองเนาะค่ะแต่ว่าข่อยใช้บ่ได้ บัดนี้ข่อยเสียดายอันนี้น้ำมันอาร์แกนมันแพง ข่อยเลยกองไว้ข่อยกองไว้แล้วข่อย ก็ถิ้มไว้ข้างล่างแหละข้างล่าง Keller ข้างล่างห้องใต้ดินอยู่นี่เนาะค่ะ ผ่านไป2 ปี นี่ปีที่สอง ข่อยไปค้นหาขวด ข่อยเลยเห็น ข่อยเลยเปิดดมเบิ่งหอมหอมพี่น้องข่อยเลยสิเอามาหมัก ดอกกุหลาบต่อเพื่อสิเป็นเฮ็ดน้ำมันดอกกุหลาบข่อยลอง แต่ว่าสำหรับผู้ใด เอาน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันมะกอกก็ได้เด้อค่ะหมักไว้ สำหรับน้ำมันดอกกุหลาบก็คือเขาเจ้าก็เชื่อเนาะค่ะว่า เป็นสูตรความงามของคลีโอพัตราข่อยไปหา search เบิ่งในอินเทอร์เน็ต <laughs> เขาแปลมาแปลลวกๆเว็บที่แปลนั่นก็สิใช้ Google แปลละค่ะ มึง แมงบ้านแมงบ้านเด้อค่ะมันนำกลิ่นหอมมาเป็นเผิ้งชนิดหนึ่ง เว็บที่เพิ่นแปลให้นั้นสิเป็นใช้ Google แปลก็เลยอ่านผิดๆถูกๆแต่ว่าก็ สรุปแล้วก็คือว่าการเฮ็ดน้ำมันดอกกุหลาบนี่คือเอาน้ำมันนี่ค่ะน้ำมันมะพร้าวก็ได้หรือน้ำมันมะกอกก็ได้ค่ะ ใส่โหลร่วมกับกุหลาบกลีบกุหลาบที่เฮาล้างไว้นี่ค่ะ เอามา หมักไว้ประมาณ 2-3 มื้อ ค่ะหมักเสร็จแล้วก็กรองเอาน้ำมันมาทาดอกกุหลาบเขาจะว่ามันเป็น สูตรความงามกลีบกุหลาบข่อยมีกุหลาบหนู เป็นสูตรความงามของคลีโอพัตรา <laughs> ผู้ใดมักงามก็เฮ็ดไปค่ะเฮ็ดไปม่วนๆเฮ็ดไปมีเวลาก็เฮ็ดไป เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปล่ะ แต่ว่ากุหลาบนี่คือที่บอกล่ะค่ะว่า คันไผมีกุหลาบพันธุ์ใหญ่ใส่กุหลาบพันธุ์ใหญ่สิง่ายกว่า มันสิง่ายกว่าแล้ว กุหลาบที่มีกลิ่นหอมแฮ่งดีกลิ่นหอมเท่าใดแฮ่งดี เพราะว่ามันสิคุณสมบัติในการบำรุงผิวบำรุงผิวพรรณมันสิดีกว่าเนาะค่ะ แต่ที่สำคัญเด้อค่ะ ต้องเป็นกุหลาบที่บ่มีสารเคมีสิดีที่สุด ก็คือเฮาปลูกเองเฮาฮู้ว่าเฮาบ่ได้ใส่อิหยังจั่งซี้ค่ะ เฮาฮู้ว่าเฮาบ่ได้ใส่สารเคมีบ่ได้อย่าไปซื้อกุหลาบนำร้านที่ว่าเขาเจ้าขายดอกไม้เด้อค่ะ เพราะว่ามันเขาปลูกสำหรับขายปลูกเพื่อเศรษฐกิจ การบำรุงดูแลรักษาเพื่อที่ให้กุหลาบมันสวยน่ะ เขาเจ้าก็สิใส่สารเคมีแหน่รึหยังแหน่เฮาบ่ฮู้ใส่แบบไบโอ กุหลาบไบโอเนาะค่ะ ดีที่สุด มื้อนี้ข้อยสิพามาเฮ็ดโทนเนอร์ โทนเนอร์ก็คือใส่แต่น้ำใส่แต่น้ำกับกลีบกุหลาบ แต่ว่าน้ำก็คือโทนเนอร์มันสิใส่เช็ดหน้าเนาะค่ะ น้ำก็คือเอาน้ำแบบ น้ำกิน น้ำแร่แล้วแต่ไผสิใส่เนาะค่ะ ใส่กลีบกุหลาบ แล้วก็ไปตุ๋น เดี๋ยวข้อยสิพาเฮ็ดโทนเนอร์ก่อนเนาะแล้วจั่งสิเฮ็ดน้ำมันต่อ เพราะว่าข้อยตั้งหม้อตุ๋นไว้แล้ว <laughs> ก็มื้อนี้ก็ขอใส่สายเดี่ยวเด้อค่ะพี่น้องมันร้อน นี่ล่ะเยอรมันคันร้อนก็ร้อนแรงคันร้อนนี่บ่มีห้องแอร์อยู่เด้อค่ะบ่มีห้องแอร์อยู่เด้อ คนถึงบอกว่าเมียฝรั่งเป็นหยังคือดำ <laughs> สุไปอยู่เมืองนอกสุคือดำ <laughs> ยามข้อยกลับบ้าน <laughs> คนทักข้อยสุไปอยู่เมืองนอกเป็นหยังคือดำ ดำตั่วค่ะ นี่คันยามแดดคันยามหน้าร้อนเขานี่แดด มันบ่ได้ร้อนเปรี้ยงคือเฮาแต่ว่าแดดมันกล้าแดดมันแรงข้อยอยู่บ้านนี่ข้อยหน้ามันยาบๆล่ะค่ะ เพราะว่าข้อยบ่มักทาแป้งคันอยู่บ้านข้อยอยากให้ผิวข้อยพัก แต่ว่าครีมทาอยู่ค่ะ แต่ว่าแป้งข้อยบ่ทารองพื้นข้อยบ่ทาหน้าเลยมันขออนุญาตแล้วค่ะมื้อนี้ใส่สายเดี่ยวแล้วค่ะร้อนมาเริ่มเนาะค่ะ มามื้อวานนี่ข้อยไปซื้อขวดมาเฮ็ดการเฮ็ดโทนเนอร์มันต้องตุ๋นขวดปิดฝาเนาะค่ะ ปิดฝาขวดให้ดี บัดนี้ ขวดในร้านก็ <laughs> ข้อยหมดคำสิเว้า ขวดใหญ่เลยก็ใหญ่เลยน้อยเลยก็น้อยเลย <laughs> ข้อยเอานี่ไปลองแล้วมันใหญ่กว่าหม้อข้อย มันสิพ่นออกมานี่ข้อยยังคิดว่าข้อยสิใส่อันน้อยเลย น้อยอีหลีเด้พี่น้องเบิ่งดู เทียบกันข้อยซื้อมาสองขวด นี่กับข้อยสิใส่อันใหญ่เลยข้อยสิใช้เวลาโดนบ่ข้อยลองก่อน <laughs> กลีบกุหลาบใส่เข้าไปเนาะค่ะ ใส่เข้าไปในขวดเฮานี่ล่ะ เติมน้ำค่ะบัดนี้ หอมอ่อนๆพี่น้อง กุหลาบนี่มันบ่หอม มันบ่หอมแฮงแบบกลิ่นฉุนเด้อค่ะ แต่มันสิเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆแบบ เย็นๆค่ะ ข้อยเด็ดกุหลาบหลาย หลายเกิน แต่บ่เป็นหยังดอกค่ะ เพราะว่า ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง คันมันยุบ สิเป็นน้ำมันก็ดี หรือว่าเป็นโทนเนอร์ก็ดี คันมันยุบข้อยสิลองเอา คันมันเหลือข้อยสิลองเอาไปเติมกลีบกุหลาบลงไปเรื่อยๆค่ะ ข้อยก็อยากให้มันได้กลิ่นหอมกุหลาบ <laughs> เฮ็ดม่วนๆพี่น้อง คันไผมีเวลา เฮ็ดม่วนเฮ็ดหัวไป นี่ค่ะ พอดีเลย เอาไปตุ๋นนี่มันสิบ่เสียเนาะค่ะ ก็คือน้ำมันอันนี้ ผู้ลางคนว่า 2 ปีแล้วมันใช้ได้อยู่บ่ มันตุ๋นค่ะ ข้อยตุ๋นตั้ง 4-5 ชั่วโมงเด้อ น้ำมันอันนี้ข้อยตุ๋นหมดคืน เฮ็ดไว้ยามมื้อคืน นอนก็ได้ลุกขึ้นมาเบิ่ง ปิดฝาค่ะ ไปตุ๋นกันเฮา ค่ะ หม้อที่ข้อยตั้งไว้เนาะค่ะ หม้อตุ๋นข้อย ซึ่งข้อยบ่มีหม้อตุ๋น ข้อยใช้หม้อธรรมดา ค่ะ หม้อตุ๋นข้อยนะคะ ข้อยใช้หม้อธรรมดา ไฟอ่อนๆค่ะ กลางๆอ่อนๆ หา สิบ่ต้มบัวๆๆๆเด้อค่ะ สิบ่ให้มันเดือด เอาพออ่อนๆ แล้วบัดนี้เฮาก็เอาขวดเฮาลงค่ะ นี่ ขวดนี่มันใหญ่ ขวดมันใหญ่เนาะค่ะ ข้อยมีขวดน้อยอีกสอง เอาลงไป ปิดฝาดีๆค่ะ นี่ค่ะ อย่างต่ำ30 นาทีค่ะ มาเบิ่งกัน ตุนไว้แล้วเราไปเฮ็ดน้ำมันเฮาต่อค่ะ มาค่ะ บัดนี้ มาเฮ็ดอันน้ำมันต่อ น้ำมันกุหลาบเนาะค่ะ อันนี้ข้อยรอนิดนึงว่าให้มัน เพราะว่าข้อยสิผสมน้ำมันก็เลยต้องรอแบบว่าให้มันบ่แม่นแห้งเนาะค่ะ แต่ว่าสะเด็ดน้ำแบบ สะเด็ดน้ำมากๆอะค่ะ สะเด็ดน้ำคักๆก่อน เพราะว่ามันสิผสมน้ำมัน ข้อยเลยย้านมันเสีย ข้อยเลยให้มันสะเด็ดน้ำเกือบแห้งอะก่อนจั่งเอามาเฮ็ดเนาะค่ะ คือบอกเนาะค่ะว่าสูตรโทนเนอร์นี่ข้อยได้นำคนในกลุ่มเพิ่นแชร์มา คนไทยวิธีเฮ็ด แต่ว่าน้ำมันนี่ <laughs> ข้อยอ่านใน Google เพิ่นเพจที่เฮ็ดน่ะก็น่าจะเป็นแปลมาจากไอ้ภาษาอังกฤษเนาะค่ะ กับแปลลวกๆแหน่ อันเข้าใจแหน่บ่เข้าใจแหน่ล่ะค่ะ แต่ว่าก็คือบอกล่ะค่ะว่า อันนี้บ่ได้ตุนเนาะค่ะ ที่ข้อยเฮ็ดไอ้เม็ดกุหลาบเนี่ยข้อยตุนโดน เพราะว่าเม็ดกุหลาบมันแข็ง มันแข็งแล้วก็กว่ามันสิ กว่าอิหยังล่ะ ที่ว่าคุณสมบัติของมันสิออกน่ะ คันบ่ตุนนี่คือว่ามันบ่ออกค่ะ คือว่าคุณสมบัติมันบ่ออก แต่ว่ากลีบกุหลาบนี่มันบางเนาะค่ะ เพิ่นบ่ตุนเด้อค่ะ เพิ่นบอกว่าให้แช่น้ำมันไว้ซื่อๆ ก็ถ้าเบิ่งกันเนาะค่ะ ผลคือว่าแล้วเฮาเฮ็ดใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไป ก็ตอนนี้กลีบกุหลาบข้อยก็เริ่มแห้งบ่มีน้ำแล้ว ก็มาเริ่มกันเลยค่ะ นี่โหลเฮาเนาะค่ะ เอากลีบกุหลาบใส่ลงไปในโหล <laughs> ข้อยเด็ดหลายโพดเด้อพี่น้อง แต่ว่าคือบอกล่ะค่ะ มันเติมได้ คันมันยุบ ข้อยก็สิเอากลีบมันไว้อยู่ซุมๆ บ่ทันได้ นี่ ยัดลงไปเลยค่ะ ข่อยบ่ใส่ถุงมือเด้อค่ะข่อยล้างมือมื้อละหลายรอบมาก ยิ่งคันมื้อใดข่อยทำงานร้านคอสเมติกนี่ ล้างจนมือเหี่ยว ล้างทุก5 นาที <laughs> คือว่าล่ะค่ะเฮ็ดใช้เองเนาะค่ะ เฮ็ดใช้เอง นี่ค่ะข่อยยัดใส่เต็มเลย ซุมที่เหลือนี่เหลือหลายอยู่ค่ะ ซุมที่เหลือข่อยไว้ถ้าเติมข่อยสิลองเบิ่งอันนี้ก่อนว่ามันสิยุบบ่ ลองปิดขวดมันก่อน ปิดพอดีเลยค่ะ นี่ข่อยก็สิเอาน้ำมันใส่ จั่งใดสิบ่เหี่ยเนาะบัดนี้ ข่อยต้องใส่ถ้วยตวงพี่น้อง เทบ่ได้ นี่ค่ะ ไปเอานี่มาตวง หอมค่ะ คือข่อยบอกนั่นแหละ น้ำมันข่อยนี่กลิ่นหอมห่วยๆอยู่ สุดความงาม คลีโอพัตรา ข่อยก็สิ อันสำหรับน้ำมันนี่ข่อยเฮ็ดแล้วข่อยก็สิเอาลงไปไว้ในห้องใต้ดินเนาะค่ะ อากาศมันเย็น แต่ว่ามันบ่แม่นคือตู้เย็นน่ะนะคะ ข่อยก็เลยบ่แน่ใจว่า คันเฮาเฮ็ดอยู่เมืองร้อนนี่เฮาตั้งไว้ อุณหภูมิธรรมดาได้บ่แต่ว่า อยู่นี่เขาสิมีห้องเฉพาะห้อง ใต้ดิน สมัยก่อนพ่อใหญ่สเตฟานว่า บ้านคนเยอรมันเขาเฮ็ดห้องใต้ดินไว้แบบ สมัยโบราณเพิ่นเก็บของที่ว่ามันสิเสียก็คือตู้เย็นบ้านเฮาล่ะค่ะ แต่ว่ามันเย็นดินบ่แม่นเย็นญ้อนนั่น อิเล็กทรอนิกส์คืออั่นตู้เย็น ก็คือบอกเด้อค่ะน้ำมันนี่ข่อยใช้ทาผิวเด้อค่ะบ่แม่นทาหน้าลางคนเฮ็ดแล้วทาหน้าแพ้ขึ้นมานี่ยากเด้อค่ะ ตอนแรกข่อยก็ว่ามันเข้าใจ ว่าน้ำมันเม็ดกุหลาบนะเพิ่นเฮ็ดทาหน้ากัน แต่ข่อยทาบ่ได้ข่อยลองหมด ข่อยลองหมดทุกสิ่งอย่าง ข่อยแพ้แต่ว่าข่อยทาผิวได้ ทาหลังทาตัวค่ะ นี่ค่ะ เฮ็ดแล้วข่อยสิไปตั้งไว้ในห้องใต้ดิน ถ้ามึง 2-3 มื้อ มันสิยุบปานใดแล้วมันสิออกสีกุหลาบให้ข่อยบ่ ถ้าลุ้นพร้อมกันเด้อพี่น้อง แล้วก็กลีบกุหลาบที่เหลือนี่ข้อยสิเอาไปเติม คันมันยุบนี่ข้อยสิเอาลงไปเติมเรื่อยๆ นี่ ลุ้นๆ เด้อค่ะ <laughs> ว่ามันสิเป็นจั่งใด น้ำมันข้อยก็ใส่หลายอยู่ ค่ะ ลุ้น ผู้ใดอยากเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันที่ตุนไว้ ข้อยตุนไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วล่ะ โทนิกอะค่ะ ข้อยเปิดไฟอ่อนๆ ข้อยเลยตุนไว้โดน แต่นี่ข้อยสิเอาลงไปข้างล่างเนาะค่ะ โอเคค่ะ ไปเบิ่งของตุนกันเลยบัดนี้ นี่ค่ะ ที่ตุนไว้ชั่วโมงหนึ่งนี่ เบิ่งทรงแล้ว ขวดน้อยคือสิซึมออกมาค่ะ เพราะว่าน้ำในหม้อก็เป็นน้ำสีกุหลาบ แต่ว่าขวดใหญ่นี่บ่ซึมดอกค่ะ เพราะว่าเห็นบ่ค่ะ มันนี่ค่ะ มันเปิดฝามันค้างไว้จั่งซี้ ข้อยตุนชั่วโมงหนึ่ง เพราะว่าขวดข้อยมันบ่ได้ลงในหม้อหมด <laughs> ปกติเพิ่นว่าให้ตุนครึ่งชั่วโมงก็ได้ แต่ว่าขวดน้อยข้อยคือสิบ่ใส่ดอกค่ะ เพราะว่าน้ำมันคือสิออกมาข้างนอก น้ำข้างนอกก็สิไหลเข้าข้างในคือกัน ข้อยเบิ่งแล้ว ผู้ลางคนว่า เอ้า ขวดระเบิดเด้อ ระวังขวดระเบิดเด้อ ต้องใช้ไฟอ่อนมากๆ เด้อค่ะ บ่ระเบิด เพราะว่ามันพอร้อนๆ พออุ่นๆ แบบ แต่ว่าเป็นการฆ่าเชื้อเนาะค่ะ พออุ่นๆ ให้มันหึมๆ อย่าไปหาเฮ็ดแบบไฟบัวๆๆๆ แล้วปิดขวดระเบิดอีหลีเด้อ <laughs> ข้อยสิบอกให้ สิหาว่าตั๋วกันเนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือตุนแล้วก็เอาออกมาตั้งให้มันเย็นแล้วกรองเนาะค่ะ กรองลองใส่เบิ่ง แต่ว่าสำหรับข้อยขวดน้อยข้อยสิบ่ใส่อันนี้ ข้อยเบิ่งแล้วว่ามันซึมออกมา ก็นี่ล่ะค่ะ ลองเฮ็ด ไผอยากเฮ็ดลองเฮ็ดเล่น คือว่างๆ ก็เฮ็ดเล่นคือข้อยไปเนาะค่ะ อันนี้ก็เฮ็ดม่วนๆ หือสิดีหือบ่ดีก็ทดสอบตัวเอง เราบ่ได้เฮ็ดขายเนาะค่ะ <laughs> ลองเบิ่งค่ะ เบิ่งกุหลาบข้อยสีชมพู แต่ว่าออกมาแล้วบ่แม่นสีชมพูเนาะค่ะ สิเป็นออกสีเหลืองๆ เหลืองๆ อ่อนๆ มันสิเป็นนำสีกุหลาบนำเด้อค่ะ กุหลาบแดง เห็นเพิ่นเฮ็ดก็ออกสีแดง สีเหลือง คันไผมีกุหลาบกลีบใหญ่กัน เอาลองมาเฮ็ดจักดอกสองดอก บ่ต้องเฮ็ดหลายคือข้อย ข้อยว่าข้อยกุหลาบมัน กุหลาบหนู กุหลาบน้อย มันสิบ่ได้หลาย บัดออกมาแล้วหลายแฮงเนาะค่ะ ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ เฮ็ดลองเบิ่ง ไผสนใจก็ลองเฮ็ด ลองใช้เบิ่งเด้อค่ะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ